สวัสดีครับกลับมาพบกับ Chawave รีวิวกันอีก <laughs> แล้วนะครับ หลังจากที่นะครับเราไม่ได้ไปร้านกาแฟมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จากสถานการณ์โควิดเนาะเพราะว่าตัวคาเฟ่ต่างๆก็คือไม่ให้นั่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมีการชงกาแฟที่ห้องเองละกันนะครับ โดยเราได้ตัวเครื่องชงกาแฟเครื่องนี้นะครับ เล็กๆกระทัดรัดแบบนี้จาก Shopee นั่นเองนะครับ ในช่วงโปรโมชั่นเนาะแล้วหาซื้อได้นะครับ7/7 8/8ซึ่งอันนี้ได้มาในช่วงของ 7/7 นะครับ ราคาดีมากนะครับ จัดรายการอยู่เหลือแค่ 1,200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องชงกาแฟแบบ Nespresso นะครับ จะเป็นลักษณะของตัวแคปซูลนะครับ หรือกลักกาแฟนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของNespresso เองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ก็คือตัวที่เป็นของStarbucks เนาะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยราคาไม่ได้สูงเลยนะครับ ถ้าซื้อจากอันนี้คือซื้อจาก Shopee เองเหมือนกันตกที่ประมาณกักละ 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้า เราลองเปรียบเทียบที่เราไปซื้อกับที่ในร้านเนาะก็คือตกประมาณคือ100 110 115 บาทประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าราคาสูงเหมือนกันแต่อันนี้คือ ถ้ามาชงกินเองนะอยู่ที่ประมาณแค่ 25 บาท ตีไกลๆก็ประมาณ 30 บาทนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้จะมีองค์ประกอบหลักก็คือตัวด้านหลังนะครับอันนี้ถอดได้นะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเอาไว้ใส่น้ำนะครับ ตัวที่ระดับขีดเนี่ยก็จะบอกว่าระดับ max มันเท่าไหร่นะส่วนตัวด้านบนก็คือเอาไว้นะครับ เปิดเอาไว้สำหรับใส่ตัวกลักกาแฟนี้เข้าไปนะครับ ก็หย่อนลงไปตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับด้านบนเนาะด้านบนก็จะเป็นลักษณะของการบอกระดับน้ำนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ระดับ 1 ถึงระดับ 8 แล้วก็จะมีรูปมือด้วย ซึ่งรูปมือเนี่ยก็จะเป็นการ สามารถที่จะเลือกปริมาณน้ำได้ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าจะหยุดเมื่อไหร่ก็คือกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดครับ ส่วนตัวด้านล่างก็จะเป็นฐานสำหรับ ตัวเขาเรียกว่าอะไรก็คือวางแก้วนะครับ ซึ่งสามารถถอดได้เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่สำหรับใส่ตัว กลักกาแฟที่ใช้แล้วนะครับ มันก็จะตกมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปทิ้งแล้วก็ไปล้างได้เลยนะครับโอเคหลักๆตัวองค์ประกอบเครื่องนะครับ ไม่เยอะไม่ยากไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่ม ไปทำการชงกาแฟกันก่อนเริ่มต้นก็คือไปเติมน้ำก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือตัวปลั๊กของรุ่นตัว ยี่ห้อตัว Duchess นะครับก็คือเป็น2ขามาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆมันจะคล้ายๆตัว Xiaomi นะครับทรงเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นคือก็ต้องมีอะแดปเตอร์แยกเพราะว่าเป็นของจีนใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ของ Duchess Thailand นะครับก็คือมี2ขามาให้แล้วนะครับ เราก็สามารถเสียบกับปลั๊กที่บ้านเราได้เลยนะครับ
Okay.
ในขณะที่รอเดี๋ยวเราเปิด warm เครื่องก่อนเนาะ ซึ่งลักษณะของการดูว่าตัวเครื่องพร้อมใช้แล้วหรือเปล่านะครับ คือเมื่อเราเปิดสวิตช์เนี่ยจะมีไฟกระพริบขึ้นที่ด้านบนแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่มันกระพริบแล้วถ้ามันหยุดกระพริบนะครับ ก็คือถือว่าเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทดลองตัวกาแฟตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเป็น Dark Roast เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีความเข้มข้นระดับสูงเลยนะครับ เป็นตัว Dark นะครับ จะชงแบบเอสเปรสโซ่นะครับที่ระดับน้ำ 40 ml เนาะแต่จริงๆแล้วเราสามารถเลือกระดับน้ำเองได้นะครับ ตามความชอบตามความที่แบบเรามีรสสัมผัสกับกาแฟความเข้มข้นระดับไหน แต่อันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำเบื้องต้นนะครับ คือหลักการของการชงด้วยเครื่องกาแฟนะครับ ก็คือใช้ความร้อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้น้ำร้อนผ่านตั้งแต่แรกเลยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็คือให้มีน้ำร้อนนะครับ ผ่านตัวเครื่องไปก่อนสักหนึ่งน้ำนะครับ เครื่องมันก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีการดูดน้ำจากด้านหลังนะครับก็จะมีน้ำออกมาแล้ว โอเค ตัวนี้เราก็ได้กลักกาแฟของ Starbucks แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมี หน้าตาแบบนี้ นะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับที่ด้านบนนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวมันจะมีช่องนะครับ เป็นรูปของตัวกลักกาแฟเลย เราก็ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่ระดับน้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะเลือกที่ประมาณ3ขีดละกันนะครับ เราก็ทำการ กดปุ่มได้เลยนะครับเครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้วนะ ตัวกาแฟที่ได้นะครับ มีฟองด้วยนะ ซึ่งสังเกตจากสีนะครับ แล้วก็ตัวฟองกลิ่นคือดีมากเลยนะครับตอนนี้ หลังจากที่เรากดไปแล้ว2รอบนะครับ ก็คือ ประหยัดได้ด้วยนะ คือจริงๆแล้วตัวกลักกาแฟมันสามารถกดได้ถึงประมาณ 1-2 รอบนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น Dark Roast เนาะนะครับ มันก็มีความเข้มข้น เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกกดไปที่ 2 ครั้งนะครับ ปริมาณกาแฟก็จะเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกับตัวกาแฟ Starbucks นะครับ ว่าจะเหมือนที่ร้านหรือเปล่า ตอนนี้ใส่น้ำไปด้วยนะครับ น้ำแข็งเนาะนะครับ ก็คือเราจะได้เป็นไอซ์อเมริกาโน่นะครับ นี่ขนาด กดไป2รอบนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรความเข้มข้นนะครับยังถือว่าเข้มมากๆเลยนะจริงๆเราสามารถกดได้ถึง3รอบด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อที่จะได้ปริมาณกาแฟที่ มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบกาแฟเยอะๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดไปได้เลยนะแค่25 บาทเองนะครับเราสามารถกินกาแฟ Starbucks ที่บ้านได้เลยนะครับกับเครื่องชงกาแฟตัว Duchess นะครับวันนี้ฝากตัวช่อง Chawave 23 ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ